ถึงแม้ประเทศไทยนั้นได้ดำเนินมาตรการด้านความปลอดภัยทางถนนตลอดทศวรรษที่ผ่านมา เช่นการสวมหมวกนิรภัย การคาดเข็มขัดนิรภัย การดื่มไม่ขับ และการโทรไม่ขับเป็นต้น จนทำให้จำนวนและอัตราผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนมีแนวโน้มค่อยๆลดลง แต่ยังคงห่างไกลจากเป้าหมายที่กำหนดไว้ นอกจากนี้ปัญหาการตายของผู้ใช้รถจักรยานยนต์มีสัดส่วนสูงถึงกว่า80%หรือคิดเป็นอันดับหนึ่งของการตายจากผู้ใช้รถใช้ถนนทุกประเภท ดังนั้นการแก้ไขปัญหาการตายจากอุบัติเหตุทางถนนในประเทศ จึงต้องดำเนินการเชิงระบบ หลักการระบบที่ปลอดภัย หรือ Safe System Principle ซึ่งเป็นที่ยอมรับในประเทศที่สามารถลดการบาดเจ็บสาหัส และการตายจากอุบัติเหตุทางถนนได้ในเชิงประจักษ์ โดยยอมรับว่าผู้ใช้รถใช้ถนนอาจพลาดพลั้งจนเกิดอุบัติเหตุทางถนน แต่องค์ประกอบของระบบการเดินทาง ทั้งถนน ผู้ใช้รถใช้ถนนยานพาหนะ ต้องมีความปลอดภัย มีการใช้ความเร็วที่ปลอดภัย และมีการตอบสนองเมื่อเกิดเหตุอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อป้องกันและลดแรงปะทะจากการชนให้อยู่ในระดับที่ร่างกายมนุษย์สามารถทนได้ อันจะไม่ทำให้เกิดการบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิต โครงการวิจัยนี้ได้นำหลักการของระบบที่ปลอดภัยมาจัดทำเป็นคู่มือที่จะช่วยให้เกิดระบบถนนที่ปลอดภัย ประกอบด้วยคู่มือ 5 เล่ม คือ คู่มือปฏิบัติการป้องกันการตายและบาดเจ็บสาหัสจากอุบัติเหตุทางถนนด้วยวิถีแห่งระบบที่ปลอดภัยสำหรับประเทศไทย คู่มือการใช้วิถีแห่งระบบที่ปลอดภัยประเมินโครงการถนน คู่มือหลักการตรวจสอบความปลอดภัยทางถนนตามวิถีแห่งระบบที่ปลอดภัย คู่มือการสยบการจราจร และคู่มือระบบที่ปลอดภัยสำหรับผู้ใช้รถจักรยานยนต์ นอกจากนี้โครงการนำร่องที่ก่อสร้างจริง 2 โครงการ จากโครงการนำร่อง 10 พื้นที่ทางเลือก ประกอบด้วย โครงการนำร่องที่ 1 เป็นการจัดทำช่องรถจักรยานยนต์บนทางหลวงหมายเลข 407 ช่วงกิโลเมตรที่ 1+290 ถึง 1+730 ที่มีความเสี่ยงอันตรายต่อกลุ่มผู้ใช้รถจักรยานยนต์ เนื่องจากการใช้ถนนร่วมกันของยานยนต์ที่มีขนาดและความเร็วที่แตกต่างกัน ดังนั้นจึงได้มีการจัดทำช่องจราจรสำหรับรถจักรยานยนต์บนช่วงสะพาน พร้อมทั้งติดตามและประเมินประสิทธิผลของมาตรการ พบว่ารถจักรยานยนต์มีสัดส่วนการใช้งานบนช่องทางดังกล่าวที่เพิ่มมากขึ้น ซึ่งทำให้ความเร็วโดยรวมลดลงเฉลี่ย12%นอกจากนี้ยังส่งผลให้ความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุของรถจักรยานยนต์ลดลงถึง33%โครงการนำร่องที่ 2 เป็นการจัดทำทางข้ามยกระดับบริเวณหน้าโรงพยาบาลหาดใหญ่ที่เดิมมีความเสี่ยงต่อคนข้ามถนน เนื่องจากการใช้ความเร็วของยานพาหนะ และความหนาแน่นของคนเดินเท้าในพื้นที่ ดังนั้นจึงมีการปรับปรุงทางข้ามจากแบบม้าลายเป็นแบบยกระดับเสมอแนวทางเท้า เพื่ออำนวยความสะดวก และเพิ่มความปลอดภัยแก่คนข้ามถนน จากการประเมินประสิทธิผลของมาตรการ พบว่ายานยนต์ที่ขับผ่านทางข้ามมีความเร็วที่ลดลง และหยุดให้คนข้ามมากขึ้นถึง20%นอกจากนี้ผู้ใช้ทางยังมีความพึงพอใจต่อมาตรการดังกล่าวเพิ่มขึ้นอีกด้วย โครงการวิจัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังคงมุ่งมั่นเดินหน้าต่อไป ตามจุดมุ่งหมายในการลดการบาดเจ็บสาหัสและการเสียชีวิต โดยนำหลักการระบบที่ปลอดภัยหรือ Safe System มาประยุกต์ใช้เพื่อมุ่งไปสู่สังคมปลอดภัย และเป้าหมายสูงสุดคือการตายเป็นศูนย์บนถนนไทย